คำพูดอันทรงพลัง พูดกับตัวเองทุกวัน เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันโชคดีที่ชีวิตฉันมีความสุข ฉันสวย ฉันมีเสน่ห์และน่ารัก ฉันมีความสามารถ ฉันคืออัจฉริยะ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีเงินมากมาย เหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือลงทุน ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันเปิดรับโอกาสดีๆที่เข้ามา ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันสงบสุขกับทุกสิ่ง ฉันรักตัวเอง ฉันให้โอกาสตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในโอกาสดีๆที่จักรวาลมอบให้ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเองที่สุด ฉันเป็นคนที่กล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดชีวิตดีๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกโอกาสดีๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ชีวิตฉันเป็นเลิศและยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกถึงพลังของตัวเอง ฉันขอบคุณพลังที่นำพาฉันสุขสำเร็จง่ายๆสบายๆและบ่อยๆ ฉันขอบคุณทุกความโชคดีที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตวิญญาณของฉันสงบสุข ฉันศรัทธาจิตวิญญาณในตัวฉัน ฉันเป็นความสำเร็จทุกวัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยที่สุด ฉันมองเห็นแต่โอกาสดีๆ ฉันมีความสุขทุกวัน ฉันเลือกรับแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเปิดรับโชคดี โชคลาภ เงินทองมากมายเข้ามาในชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่มากมายทุกวัน ฉันเก่งขึ้นทุกวัน ฉันทำได้ทุกอย่างตามที่ฉันคิด ฉันสุขภาพดีและแข็งแรง มีอายุยืนยาว ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นคนพิเศษและสำคัญสุดๆ มีแต่คนรักและเมตตาฉัน มีแต่คนรักและสนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตดี มีสุขและเป็นเลิศ ฉันมีความรักที่ดี ใส่ใจ และซื่อสัตย์ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นผู้รับและเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตที่เป็นเลิศของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันภูมิใจและเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นคนน่ารักและมีเสน่ห์ ใครได้พบเจอและรู้จักฉันก็ประทับใจ ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดและเป็นที่รัก ทุกคนรักและเคารพฉัน ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยคนที่ทำร้ายฉัน วันนี้ฉันยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะฉันปล่อยวาง ฉันเป็นคนโชคดี มีรูปร่างที่สวยงาม หุ่นสมาร์ท ฉันดูดีมีเสน่ห์และเป็นคนมั่นใจที่สุด ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่เข้ามาทุกวัน ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันเป็นคนชาญฉลาดและมีไหวพริบ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดชีวิตดีๆ ข่าวดี โอกาสดีๆ ฉันขอขอบคุณเงินทอง โชคลาภ และข่าวดี ความสุขที่ไหลเข้ามาทุกวัน ตลอดไป ฉันขอขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันสร้างและเสกปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตฉัน ฉันยอดเยี่ยม ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันมีความสุข ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้น ฉันพลังงานสูงทุกวัน ฉันร่ำรวย มั่งคั่ง อย่างรวดเร็ว และมั่นคง ฉันมีความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ฉันมีอิสรภาพในชีวิต ฉันโชคดี ค้าขายดี ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ฉันบริหารงานเก่ง ฉันบริหารคนเก่ง ฉันบริหารเวลาเก่ง ฉันบริหารเงินเก่ง ฉันสร้างระบบงานที่สร้างรายได้ Passive Income ฉันมีพลังมากขึ้นทุกวัน วันนี้ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ฉันเชื่อมั่นในตัวฉันเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีที่ชีวิตฉันมีความสุข ฉันสวย ฉันมีเสน่ห์และน่ารัก ฉันมีความสามารถ ฉันคืออัจฉริยะ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีเงินมากมาย เหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือลงทุน ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันเปิดรับโอกาสดีๆที่เข้ามา ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันสงบสุขกับทุกสิ่ง ฉันรักตัวเอง ฉันให้โอกาสตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในโอกาสดีๆที่จักรวาลมอบให้ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเองที่สุด ฉันเป็นคนที่กล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดชีวิตดีๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกโอกาสดีๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ชีวิตฉันเป็นเลิศและยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกถึงพลังของตัวเอง ฉันขอบคุณพลังที่นำพาฉันสุขสำเร็จง่ายๆสบายๆและบ่อยๆ ฉันขอบคุณทุกความโชคดีที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตวิญญาณของฉันสงบสุข ฉันศรัทธาจิตวิญญาณในตัวฉัน ฉันเป็นความสำเร็จทุกวัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวยที่สุด ฉันมองเห็นแต่โอกาสดีๆ ฉันมีความสุขทุกวัน ฉันเลือกรับแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเปิดรับโชคดี โชคลาภ เงินทองมากมายเข้ามาในชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่มากมายทุกวัน ฉันเก่งขึ้นทุกวัน ฉันทำได้ทุกอย่างตามที่ฉันคิด ฉันสุขภาพดีและแข็งแรง มีอายุยืนยาว ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นคนพิเศษและสำคัญสุดๆ มีแต่คนรักและเมตตาฉัน มีแต่คนรักและสนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตดี มีสุขและเป็นเลิศ ฉันมีความรักที่ดี ใส่ใจ และซื่อสัตย์ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นผู้รับและเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตที่เป็นเลิศของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันภูมิใจและเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นคนน่ารักและมีเสน่ห์ ใครได้พบเจอและรู้จักฉันก็ประทับใจ ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดและเป็นที่รัก ทุกคนรักและเคารพฉัน ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยคนที่ทำร้ายฉัน วันนี้ฉันยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะฉันปล่อยวาง ฉันเป็นคนโชคดี มีรูปร่างที่สวยงาม หุ่นสมาร์ท ฉันดูดีมีเสน่ห์และเป็นคนมั่นใจที่สุด ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่เข้ามาทุกวัน ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันเป็นคนชาญฉลาดและมีไหวพริบ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดชีวิตดีๆ ข่าวดี โอกาสดีๆ ฉันขอขอบคุณเงินทอง โชคลาภ และข่าวดี ความสุขที่ไหลเข้ามาทุกวัน ตลอดไป ฉันขอขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันสร้างและเสกปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตฉัน ฉันยอดเยี่ยม ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันมีความสุข ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้น ฉันพลังงานสูงทุกวัน ฉันร่ำรวย มั่งคั่ง อย่างรวดเร็ว และมั่นคง ฉันมีความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ฉันมีอิสรภาพในชีวิต ฉันโชคดี ค้าขายดี ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ฉันบริหารงานเก่ง ฉันบริหารคนเก่ง ฉันบริหารเวลาเก่ง ฉันบริหารเงินเก่ง ฉันสร้างระบบงานที่สร้างรายได้ Passive Income ฉันมีพลังมากขึ้นทุกวัน วันนี้ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ฉันเชื่อมั่นในตัวฉันเอง ขอบคุณ ขอบคุณ